ครับสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 75 พรรษาของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญนี้นะครับ เราขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหา ข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ที่ระลึก ในงานเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 75 พรรษา ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ตรงวงขอบนอกนะครับ จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้า ตรงกลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูติตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คุยนะครับ ริมขอบเหรียญนะครับ โดยรอบประดับด้วยกลีบดอกไม้ประดิษฐ์ จำนวน 75 กลีบนะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีรูป พระลันจักรนะครับ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประดิษฐานภายในวงรูปไข่รัศมีเปล่งโดยรอบนะครับ ริมขอบเหรียญนะครับ โดยรอบ ประดับ ด้วยกลีบดอกไม้ประดิษฐ์นะครับจำนวน 75 กลีบ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษา 75 พรรษา 5 ธันวาคม พ.ศ. 2545 ประเทศไทยนะครับ เบื้องล่างนะครับ มีข้อความบอกราคาว่า 10 บาท โดยมีช่อดอกบัว คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับข้อความเบื้องล่างทั้งสองนะครับ สำหรับวันครบรอบวาระนะครับ เป็นวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2545 วันที่ประกาศใช้นะครับ คือวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ.
45 ส่วนจำนวนการผลิตนะครับ เหรียญรุ่นนี้ยอดผลิตอยู่ที่7,500,000เหรียญนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินมาตามหน้าเว็บไซต์นะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาจะอยู่ที่ยังไม่ถึง100 บาทนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าถูกกว่ามากๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพียงแค่นี้แล้วครับ ถ้า อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลย ท่านจะไม่พลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ